กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamerTV นั่นเอง อยู่กับผมเช็คเช่นเคย กับแมป Roblox ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Anime War Tycoon นั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamerTV กันด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมแนว Anime Tycoon Tycoon ก็จะเป็นแบบเหมือนสร้างเป็นพื้นที่หรือโรงงานเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเล่นเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกันนะครับผม ก็คลิปช่วงนี้จะลงน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่างานยุ่งมากๆเลยนะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ลงเกมอะไรยังไงก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยนะฮะ นี่อะไรเอ่ย Unlock New Warrior อ๋อ นี่เหรอ โอเค อ๋อ เอาซากุระมาต่อย เหรอ แล้วยังไงต่อ แล้วพวกนี้คือเสียตังค์ใช่ไหม โอเค เสียตังค์ครับ ตรงนี้เป็น cash collect อ๋อ ต่อยแล้ว ซากุระก็จะเอาตังค์มาใส่ในนี้ไว้ให้ ใช่ไหม เราก็มาเก็บตังค์ตรงนี้ ก็ทำสวยดีเนาะ15 ครับ เรามีตังค์เท่าไหร่15อ๋อ เก็บตังค์ได้จากตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อ นั่นๆๆมันก็จะไปตีตรงนู้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้มี auto click ด้วยนะฮะ 99 โลนะฮะ ก็สามารถได้รับตังค์เรื่อยๆได้นะครับ จากตรงนี้นั่นเองเนาะ มีคาคาชิขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อนตรงนี้นะครับ เอาฮินาตะมา โอ้ฮินาตะต่อยเร็วมากเลย ดูต่อยดิป๊อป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  โอเค อ่ะ แล้วก็มีโค้ดนะครับ โค้ดนี่แบบเยอะมากนะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมเอามาใส่กันนะ โค้ดนี่โคตรเยอะเลย นี่คืออะไร อ๋อ มันจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ โค้ดใส่ตรงไหน ขวามือ นี่อยู่ด้านล่างเลยใช่ไหม นะครับ โค้ดแรกเลยนะครับ Ninja Fight นะฮะ ก็สามารถที่จะ เอาไปใส่ได้ อ้าว error หมดแล้วเหรอ คือโค้ดมันใช้ไม่ได้หมดแล้วเหรอ เอ้ย โค้ดมัน invalid หมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม หน้าเกมมันมีไหม หน้าเกมก็ไม่มี หน้าเกมก็ไม่มีนะครับ น่าจะบูดหมดแล้วอ่ะ โค้ดน่าจะบูดหมดแล้ว นะครับ ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนครับ เก็บ อุ้ย 700 กว่าแล้วอ่ะคุณผู้ชม Teleport ว่ะ ตรงนี้ไม่ teleport ด้วยนะ ตังมี900กว่านะ เดี๋ยวเราจะ unlock มาเป็นใครดี นี่เลย เนจิเลย เนจิ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกหน่อย เอาเนจิดีกว่า นะครับ คลิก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 ไปเรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยฮะด้านนอกมีอะไรบ้างนะ โอ้ยตอนนี้ได้พันแล้วได้พันแล้ว โอเค มา ฮินาตะ ไปนะลูก เราจะมาเอาเนจิ นี่ นี่แหละเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว1,500 บูท enable อะไร ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค auto save แล้วนะครับ เขาต่อยกันตุ้มตำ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  <laughs> มี training dummy นะฮะ อีกอันก็คือ 2,000 นะโอ้ยคลิกคลิกคลิกจนมือหงิกอะบอกเลยตรงนี้ ฮินาตะ จะเอาเป็นซาสึเกะมา เดี๋ยวเราเอาซาสึเกะมาดีกว่า 3,000 แล้ว เดี๋ยวเอาปุ่มอะไรพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อมันช่วยอะไรเราได้ไง เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า มาเล่นเราก็ต้องตามไกด์เข้าไปอะเนาะ นี่อะไรอะสุ่มตัวละครเหรอ โอ้โห ซากุระ เอาเซียลามกได้ไหม ล็อกลี ไม่ต่างกันเลย ซากุระอีกแล้ว ล็อกลีอีกแล้ว ไม่นะ แล้วยังไงอ่ะ คือตรงนี้อะไรอ่ะ Dungeon เหรอ โอ้เอาไปได้ตั้ง10ตัวนะ dungeon earn EXP โอ้ตัง 3,000 นะคุณผู้ชม อัปเกรด kick boost เย็น per kill อ่ะโอ้ เอาอย่างขั้นแรกไปก่อนเนาะเดี๋ยวขั้นต่อไปค่อยว่ากันแล้วกันนะ เดี๋ยวอ้อม Windows อันนี้คาชีอะไร group reward อ๋อเข้ากรุ๊ปแล้วแบบได้ตังอะไรอย่างงี้ ได้ตังเป็นหมื่นเลยเหรอ เข้าแป๊บนะ <laughs> เข้าแป๊บคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องออกกรุ๊ปเก่าออกกรุ๊ปอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้นั่นแล้ว อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมออกแล้วก็เดี๋ยวไปเข้ากรุ๊ปของ แมปนี้นะครับแล้วก็จะรับได้เลยโดยที่เราไม่ต้องออกจากเกม เดี๋ยวดูนะ จอยกรุ๊ปเลย โอเคนะฮะอ้าวมารับเลย join game group claim to reward อ้าว <laughs> ต้องออกเกมเข้าใหม่เหรอนี่ไม่นะ โอเคเรามาเก็บตังค์ก่อนนะอู้ 7,000 แล้วคุณผู้ชม 7,000 ก็ต้องปลด unlock เลย เอานารูโตะมาเลยนารูโตะ 5,000 เลย นั่นแหละเอานารูโตะเลย เหมือนจะเป็นบ้านนะอันนั้นนะ เดี๋ยวผมเปิดกาชาต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราสามารถทำอะไรได้อีก มีแต่ซากุระหรือไงฮัลโหล ซากุระทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม เอ้ยนารูโตะหวาน legendary ว่ะ ซาสึเกะก็มาว่ะ เฮ้ยนี่ไง ได้10ตัวขายอีกตัวหนึ่ง เอาตัวดีๆป่ะ เขาบอกว่าอีก2นาทีล็อกรี เขาบอกอีก2นาที dungeon จะเปิดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า dungeon มันมีอะไรข้างในดีๆหรือเปล่านะครับ ไหนๆก็ เลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะเพื่อนๆก็ที่ยังรับชมอยู่เขาขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังรับชมกันอยู่ตอนนี้เลยนะ ซากุระมันเยอะจังวะ <laughs> จริงเต็มไปหมดเลย ซากุเซซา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 สึเกะ อ๋อว่าจะเป็น dungeon เงี้ยเหรอ โอ้โหเต็ม <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปบู๊ล้างผ่านกันแล้ว โอ้โหเต็มมาก <laughs> 10 ตัวจริงๆมานุโตะตัวเดียวเองนะครับ ที่เป็น Legendary นะครับ ก็รออีกประมาณ 30 วินะครับก็สามารถที่จะเข้า dungeon เข้าไปได้แล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเวลาบอกอยู่เนาะ ก็เป็นแบบที่โอเคเหมือนกันนะ ผมรู้ว่าจะเป็นแมปที่น่าเบื่อกว่านี้ซะอีก ก็มีหลายๆอย่างให้ทำนะครับ สำหรับใครที่ ชอบเกมแนวนี้แนวอนิเมะอะไรเงี้ย ก็ เข้ามาเล่นนะครับ ก็ถือว่าสนุกอยู่นะ สนุกมากๆ เฮ้ย เปิดแล้ว นี่ไง มันก็จะวิ่งเข้าไปต่อยใช่ไหม เลือดเท่าไหร่กันนะ เลือด100กว่า เลือด100กว่ากัน ซัดกันแล้ว ซัดกันแล้ว นั่นแหละ ลุมเลย ลุม ลุม แสงอุตสาว่ะ <laughs> โอบิโตะเหรอ <laughs> เฮ้ย เรา level up แล้วคุณผู้ชม แหละ ลุม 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 เหลือมี9ตัวเองนะ ทีมเราเนี่ย ไป ยกแก๊ง มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งครับ เหลือ6ตัวแล้วคุณผู้ชม ทีมผมอะนะ จะหมดแล้วเนี่ย เหลือ4แล้ว ตาย เหลือตัวเดียว ส่วนซากุระ ง่อยๆตัวหนึ่ง อย่างน้อยก็ได้ฆ่าได้ตัวหนึ่ง โอเค reward เป็น EP นะครับ มีตังค์อุ้ยตัง 8,000 เลยนะ เก็บตังค์ได้แล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการ reset ตัวละคร1ครั้งก็สามารถที่จะเก็บตังค์ได้อะไรประมาณนี้ ฮะ มี quest ด้วยเหรอ จิระยะ มี quest ด้วยคุณผู้ชม นี่ไง 50 enemy enemy มันก็คือไอ้ตรงกลางนั่นใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> ที่ก็ยืนกันเต็มไปหมดเลยตรงนั้นนะ Request level 4 นะครับ เดี๋ยวผมเอา มาฮีนาตะออกนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น ใครดีอะ ใส่นี่เลย ใครนะ ผมลืมชื่อว่ะ ตรงนี้เลเวล 7 นะครับ ถึงจะ unlock ได้เนาะ เลเวล 6 นะครับ ตรงนี้ อีกสักกล่องดิ เราจะไปดูช่วงตรงกลางแล้ว โอเค เกลือ <laughs> เกลือไม่มีที่สุดจริงๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะตรงกลางนะมีอะไรกัน เราส่งตัวไป attack ได้ไหมใช่ไหมเดินกันตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมน่ะ ตรงนั้นมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปสำรวจแมปกันดีกว่านะ เหมือนกับว่าเราสามารถส่ง มอนเราไปตีได้นะ แต่มันยังไม่เกิดกันเลยอะ ทีมใครวะนะทีมเราเหรอ น่าจะทีมเราวิ่งมากันเต็มเลย ไม่มีมอนเลยคุณผู้ชม เนี่ยของเรามาแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยวิ่งมากันเต็มเลยเนี่ย <laughs> วิ่งมารอกันแล้ว นะ แต่มอนยังไม่เกิดกันเลยอะดูเลยผมดูหมดแล้วนะ ไม่มีเลยอะไม่มีตัวไหนเกิดเลย อันนี้มันมา PVP หรือเปล่า ผมว่าใช่ว่ะ น่าเป็นการ PVP ตรงกลางนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ถ้าใคร อยากเล่นแบบนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวสวัสดีครับ